เอาเปิดไฟวิ่งกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง มองกันไม่เห็นแล้ว แม่ม สาวนัดเปิดไฟวิ่งเลยครับ อยากเท่มองไรก็เท่เลย ไฟไปเลย โอ้ อือเสียงยังวะ งามเนี่ยพี่น้อง เป็นไงล่ะงานเร่ง ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน
รอตะตุงไง
ฮะ
รอตะตุงเอาเทเลอร์เข้าไป
อ๋อรอตะตุง
ตะตุงเอาเทเลอร์เข้าไป
อันนี้จะเอาอีกเที่ยวไหมนี่
ถ้าได้ก็ดีนะ
โอ้ยจัดไปนะ
เทเลอร์ตัดแล้ว
ฮะ เขาตัดแล้วนี่ ตัดรถใคร รถพี่นัทใช่ไหม อืม โอเค ไป เขาตัดแล้วครับโอ้ วิ่งกันสมืดค่ำเลยครับพี่เอกก็ดันดินครับเอ้า พอแล้วพี่ โอ้ เปิดไฟดันน่ะเอา พอง่ายๆ พอแล้วพอแล้วไป โอ้ ทำไม่ได้พี่เอกผมแย่แน่นอนเลยครับ ดันมาเป็นเท่ละ เอา โอ้ย แย่แน่นอนถ้าไม่มีพี่เอก ไปเฮาจวดกลับบ้านเฮา เบาๆ โอ้ ไปพี่น้อง เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำนี้แหละครับ